สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Redmi Note เก้า Pro มือถือกล้องโหดที่มาพร้อมกับกล้อง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล พร้อมกับเทคโนโลยีชาร์จเร็วอีก สามสิบ วัตต์ ในราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท สวัสดีสวัสดีมิตรรักแฟนโฟนและแฟนไอทีที่น่ารักกันทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมดรีมมาริอัพกันอีกเช่นเคยนะฮะ และวันนี้ครับเราจะมาแนะนำสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Redmi Note เก้า Pro นั่นเองครับ โดยรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นพี่ของเจ้า Redmi Note เก้า ธรรมดานะครับ ซึ่งจุดเด่นๆของรุ่นนี้ครับแน่นอนในด้านของกล้องในด้านของการชาร์จเร็ว ซี พี ยู ก็แรงนะครับ บอกได้เลยว่าน่าสนใจจริงๆครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ไปดูกันเลย let's go มาเริ่มต้นกันที่เรื่องแรกกันดีกว่าครับ กับเรื่องของหน้าจอและการดีไซน์ การดีไซน์หน้าจอรุ่นนี้ครับก็จะเป็นการเจาะรูกล้องหน้าหรือว่า Punch Hole Display ที่เรารู้จักกันนั่นแหละครับ แต่ว่าจะแตกต่างจากรุ่นน้องเขาก็คือจะมีการวางตำแหน่งไว้ตรงกลางตัวเครื่องนะครับ ส่วนการดีไซน์ฝาหลังครับก็จะคล้ายๆกับตัวน้องเขาเลยครับ เพราะว่าจะเป็นการดีไซน์แบบโค้ง curve ลงนะครับ เป็นแบบ ทรี ดี ด้วยนะครับ แต่ว่าจะไม่มีการสแกนลายนิ้วมือด้านหลังตัวเครื่องนะครับ แต่จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องแทน ส่วนขนาดหน้าจอครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วเลยนะครับ ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า ในด้านของหน้าจอครับ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้เนี่ยใหญ่กว่ารุ่นน้องของเขาเป็นไหนๆครับ และก็น่าเสียดายนิดนึงที่ชนิดหน้าจอไม่ใช่ AMOLED ครับ แต่ว่า ไอ พี เอส แอล ซี ดี เนี่ยก็ดีเช่นกันครับ แต่ยังดีนะครับที่เขาเสริมทับความแข็งแกร่งแล้วก็ทนทานด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า ครับ ซึ่งเป็นกระจกที่ทนแรงกระแทกแล้วก็รอยขีดข่วนได้ดีมากเลยนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อครับรุ่นนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C แล้วนะครับ แจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ยังมีมาให้ตามปกตินะครับ ยังไม่ได้ตัดออกไปไหน น้ำหนักตัวเครื่องครับ รุ่นนี้จะอยู่ที่ สองร้อยเก้า กรัมนะครับ ส่วนซิมการ์ดรุ่นนี้จะให้มาเป็นแบบ Triple Slot นะครับ สามารถใส่ซิมการ์ดได้ สอง ซิม แล้วก็สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card เพิ่มได้นะครับ ในด้านของน้ำหนักตัวเครื่องแน่นอนว่าหน้าจอใหญ่ขึ้นเนี่ยน้ำหนักมันก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ สองร้อยเก้า กรัมเนี่ยก็ถือว่าหนักประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ได้เบาเลยนะครับ แนะนำให้เล่น สอง มือดีกว่านะครับ ป้องกันการตกแล้วก็การกระแทกนะครับ ระบบรักษาความปลอดภัยหรือว่าเซ็นเซอร์นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องแล้วก็จดจำใบหน้านะครับ ซึ่งการสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องเนี่ยจะได้ในด้านของความรวดเร็วนั่นเองครับ ใครที่ถนัดมือขวาแล้วใช้นิ้วโป้งปลดล็อกนะครับ บอกได้เลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะฮะ ส่วนการทำงานครับ รุ่นนี้จะรันด้วย Android สิบ ครับ ครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันสิบเอ็ด ส่วน ซี พี ยู ครับเลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกหนึ่งแปด ในด้านของความเร็วครับ การใช้งานทั่วๆไปบอกได้เลยว่าไหลลื่นมากๆ ส่วนในด้านการเล่นเกมครับ บอกได้เลยว่าตัวนี้ก็ทำได้ดีเช่นกันครับ เพราะว่าตัว เจ็ดสองศูนย์ จี เนี่ยนิยมใช้ในมือถือที่เรทราคาประมาณนี้แหละ ซึ่งถือว่าคุ้มค่าแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับทุกสายทุกไลฟ์สไตล์มากๆเลยนะครับ มาดูในส่วนของเรื่องกล้องกันบ้างครับ โดยรุ่นนี้ครับจะให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัวครับ Quad Camera โดยตัวหลักครับจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลครับ รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเก้า เป็นกล้องเลนส์วายนะครับ บวกมาด้วยกับเลนส์ ultra wide อีก แปด ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งสามารถกางได้สูงสุดถึง หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบเก้า องศาเลยนะครับบวกมาด้วยกับเลนส์ macro ครับอีก ห้า ล้านพิกเซล ซึ่งสามารถถ่ายระยะที่ใกล้ที่สุดเนี่ยตั้งแต่ สิบ ไปถึง สอง เซนติเมตรเลยนะครับถือว่าใกล้มากๆ และก็อีกหนึ่งเลนส์ครับเป็นเลนส์ Depth Sensor หรือว่าเลนส์ Portrait อีก สอง ล้านพิกเซลนั่นเองครับในด้านการถ่ายวิดีโอครับรุ่นนี้สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate นั่นเองครับซึ่งรุ่นนี้ครับทำได้ดีกว่ารุ่นน้องของเขาเป็นไหนๆเลยนะครับทั้งด้านความละเอียดก็ดี และในด้านของการถ่ายวิดีโอรุ่นนี้ก็ทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนั่นเองครับส่วนกล้องหน้าครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลครับรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดห้า เป็นกล้องเลนส์ wide นะครับสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate นั่นเองครับโดยการวางตำแหน่งกล้องหน้าไว้ตรงกลางเนี่ยจะเหมาะมากๆสำหรับคนที่ชอบถ่ายเซลฟี่หรือแม้กระทั่งถ่ายวิดีโอแบบ vlog นะครับเพราะว่ามันจะได้กะตำแหน่งได้ถูกครับเวลาเราเลื่อนไปทางซ้ายทางขวาหรือว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยเราจะได้โฟกัสถูกว่ากล้องของเราอยู่ตรงกลาง แล้วก็สามารถ control ได้ง่ายมาก จะแตกต่างจากการวางตำแหน่งกล้องไว้บนมุมซ้ายไม่ก็มุมขวานะครับอันนั้นจะเป็นการถ่ายได้ยากลำบากมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะโฟกัสตรงไหน แล้วก็จะโยกไปฝั่งไหนดีนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีข้อหนึ่งเลยนะฮะมาดูในส่วนของเรื่องการรองรับต่างๆครับรุ่นนี้ก็จะเป็น Bluetooth ห้าจุดศูนย์ Wi-Fi หก เอ็น เอฟ ซี ก็มีมาให้นะครับส่วนในด้านของแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์เลยนะครับและก็บวกมาด้วยกับชาร์จเร็วอีก สามสิบ วัตต์ในด้านความจุแบตเตอรี่ครับก็บอกได้เลยว่าขนาดเท่ากันกับรุ่นน้องเขาเลยครับแต่ว่าชาร์จเร็วเนี่ยเร็วกว่าเป็นเท่าตัวเลยนะครับซึ่ง สามสิบ วัตต์เนี่ยถือว่าเร็วมากๆเลยนะฮะโดยใครนะครับที่ชอบแบบใช้งานมือถือยาวๆนานๆขี้เกียจชาร์จแบตเพราะว่าขี้เกียจรอเนี่ยบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆเพราะว่านอกจากที่จะให้แบตเตอรี่มาเยอะแล้วเนี่ยชาร์จเร็วที่เขาให้มาครับก็ถือว่าชาร์จแป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะครับโดยสีที่วางจำหน่ายครับรุ่นนี้ก็จะคล้ายๆกันกับรุ่นน้องของเขาเลยนะครับก็คือจะวางจำหน่ายทั้งหมด สาม สีครับแต่ว่าในชื่อของสีเขาก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับเพื่อความเก๋ไก๋สไลเดอร์นะครับโอ้โหไม่ได้พาดพิงใครนะสีแรกก็จะเป็นสี Tropical Green นะครับก็จะเป็นสีเขียวเงาเงาแบบ ทรี ดี หน่อยๆนะครับสีถัดมาก็จะเป็นสี Glacier White นะครับก็จะเป็นสีขาวออกหม่นๆนิดนึงและก็สีสุดท้ายครับสี Interstellar Grey นั่นเองครับก็จะเป็นสีเทาๆออกแนวคล้ำๆนิดนึงเดี๋ยวจะ insert รูปให้ดูนะครับซึ่งรุ่นนี้ครับแน่นอนว่าเปิดตัววันเดียวกันกับเจ้าตัว Redmi Note เก้า แล้วก็เจ้าตัว Xiaomi Mi สิบ Lite นั่นเองครับโดยรุ่นนี้จะเปิดตัวอยู่ทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันนั่นก็คือรุ่น แรม หก กิก รอม หกสิบสี่ กิกครับในราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่น แรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาเปิดตัวก็อยู่ราวๆประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นราคาจากฝั่งยุโรปเนาะเราก็ยังไม่รู้ว่าราคาที่จะเข้าไทยมาเนี่ยเขาจะเปิดมาที่เท่าไหร่แต่ว่าที่แน่ๆครับเขาจะเริ่มวางจำหน่ายทั้งทั่วโลกเลยนะครับแบบสากลแบบ global เลยนะครับตั้งแต่ช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะครับเราก็ต้องมารอดูกันอีกทีนึงว่า จะเข้าไทยมาเนี่ยในราคาเท่าไหร่นะครับ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นนี้ชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์แก่ใครก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ และฝากคุณผู้ชมครับ ฝากกดไลค์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ ผม Dream m e r y Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันทุกๆคนครับ See you again ลาก่อย